โอ้ ผมไม่คิดว่าผมจะมาทัน <laughs> มาทันทีมงานครับ ผมไปเติมน้ำมันบ้านกลาง นะ วิ่งมาเจอทีมงานพอดีเลย นี่ อยู่ข้างหน้าเลยครับ โน่นคุณปู่กับ SK045 ไปแล้ว เจอน้าหนองกับตาฮกพอดีเลย อ่ะปิดท้ายขบวนให้แล้วกัน หลังจากจอดมา1 อาทิตย์เต็มๆนะครับ จอดมา1 อาทิตย์เต็มๆไม่มีงาน วันนี้ได้ออกทำงานแล้วนะครับ เป็นงานทอยว่างั้น เราจะไปดูหน้างานกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้คนก็เริ่มจะขุดมันแล้วนะ วันนี้ผมเติมน้ำมัน700นะครับ ผมเติมน้ำมันมา700ผมไม่รู้ว่า จะเหลือเท่าไหร่ จะได้พอวิ่งกลับบ้านไหม เนื่องจากว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลบ้านอยู่นะครับ ห่างจากบ้านผมก็อยู่ราวๆประมาณ 7-8 กิโลอ่ะ ไกลเหมือนกัน โซนแถวนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะเป็น โคกนะ เป็นป่าสักนิดหนึ่ง นะครับ โซนฝั่งนี้เขาจะปลูกมันสำปะหลังซะมากกว่า การทำนา เขาทำสวนเยอะกว่า ถ้าโซนบ้านผมนี่จะเป็น ทำนาเยอะกว่า จะไม่มีมันสำปะหลังจะไม่มีสวนนะครับ เต็มที่ก็ หลังจาก ทำนาเสร็จก็ปลูกข้าวโพดแค่นั้นแหละครับ นี่แถวนี้เห็นไหมมันสำปะหลังเขาเนี่ย เริ่มขุดแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มขุดกันแล้ว ตอนซื้อพันธุ์มาแรกๆก็บอกว่ามันระยอง <laughs> เป็นไม้ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง ต้นเตี้ยหัวดก แต่พอปลูกเสร็จปุ๊บ กลายเป็นมันพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ สูงยังกระเสาธง หัวมีแค่ ต้นละไม่เกิน5 หัว <laughs> กลายพันธุ์ไปซะงั้น ไปแล้วนู่นริ้วๆเลย ไปริ้วเลย วันนี้มาไกลบ้านครับวันนี้มาไกลบ้าน อุ้ยรถอะไรวิ่งตามหลังมา เป็นแถวเลย โอ้ ติดยาวเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยแซงเด้อค่อยๆแซง เพราะว่าตอนนี้มีรถ6ล้อวิ่งตามกันอยู่4คันครับ มีรถคอกตามหลังผมมาคันหนึ่ง แต่มีรถปิกอัพ ที่เขาติดตั้งอะไรไม่รู้เต็มใส่หลังคามาสีแดงๆเหมือนเต็นท์อะ เหมือนเต็นท์ขายของอะ รถเยอะด้วยนะเส้นนี้ก็เส้นทางที่จะไปอำเภอนาจรวยนะครับ อำเภอนาจรวยจะรวย พูดเป็นเขมรนี่ก็เป็นรอเรือรอริง <laughs> อำเภอนาจรวย ที่จริงต้องบอกว่าอำเภอนาจรวยนะครับหลวยนะฮะไม่ใช่รวย โอ้ คุณปู่ไปนู่นแล้วขึ้นเนินแล้วแถวนี้ก็ ปลูกยางพาราเยอะ มาวิ่งงานโซนนี้ทีไรนึกถึงบ้านกรวดทุกทีเลย นึกถึงทีมงานโทรหนึ่งทุกทีเลยเนี่ยมาวิ่งงานโซนนี้ทีไรเนี่ย คิดถึงทีมงานทุกทีเลยเนี่ย เอาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย อันตรายอันตรายเดี๋ยวผมขออนุญาต ตีไฟก่อนนะครับเนื่องจากว่า ถึงที่จะเลี้ยวแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าโนนทราย โอ้ติดยาวอ่ะเอาดิ <laughs> ติดยาวเหยียดเลยเดี๋ยวให้ดู เอา ดูนะครับโอ้ติดยาวอ่ะ ต่อแถวกันยาวเลยขอโทษขออภัยในความไม่สะดวก นะครับ ในการใช้ เส้นทางใช้ถนนเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าเรามีรถใหญ่รถหนักนะ นี่ครับถึงแล้วครับ อยู่บนโนนบนเนินนี่แหละโอ้เอา16 ล้อก็วิ่งมาทางเดียวกันอีกนี่ไม่รู้ว่า เขาขนอะไรกันนะ เห็นไหม เต็มเลย แต่ว่ามันมีอีกนะหลายคันนะไหนเห็นไหม โอ้ มันมีประมาณ 4-5 คันนะครับ ไปเราก็เข้าไป โอ้ยไม่รู้ว่าแถวนี้เขาทำอะไรกันนะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยที่ ตะกุกตะกักไปนิดนึง ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันโซนนี้ มีแต่สวน มันเป็นเนินนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะสูงทำนาไม่ได้ นาต้องทำลุ่มๆนั่นแหละ นี่แถวนี้ก็มีป่ามันทั้งนั้นนะ มีรถขนมันวิ่งตามหลังผมมาด้วยแล้วเนี่ย รถหกล้อเขาจะไปขุดมันกัน เออ ตายแล้ว แมคโครติดกิ่งยางพารา ร่วงกราว ร่วงกราว สวนยางพาราสวนนี้ใหญ่มาก เอา เดี๋ยวขออนุญาตรับสายโทรศัพท์ก่อนนะครับ น่าจะเป็นสายด่วนครับตัวนี้